สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ เช้านี้ โอ้โห วันนี้ก็เป็นแล้วนะครับ วันศึกแดงเดือดประเทศไทยนะครับ เมื่อคืนเราก็ได้ดูการซ้อมของแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลไปแล้วครับ ตั้งแต่ห้าโมงเย็น รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เห็นการซ้อมของเอริกเทนฮากแล้วก็เจอร์เกนคล็อป ความเป็นมืออาชีพหรือว่านักเตะของเขาเนี่ยรู้สึกทำตามแผนการซ้อมแล้วก็ทีมงานของเขาทุกคน รู้สึกโฟกัสไปทีละจุดทีละจุดเห็นแล้วก็รู้สึก อืมนี่คือทีมระดับโลกจริงๆครับ ทีมระดับที่เขาซ้อมกัน การซ้อมของแมนยูก็เป็นการ pressing สูงครับ แล้วก็การการวิธีเข้าทำประตูครับ แล้วก็เล่นบอลชิงบอลจังหวะเดียว ประมาณนั้นครับผมลิเวอร์พูลก็เล่นกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนใส่เสื้อกั๊กสามทีมครับ แย่งอยู่ในทีมเดียวกัน หัด press สูงหัดวิ่ง แล้วก็นูเนสน่าจะเจ็บครับ แล้วก็ผมก็รู้สึกสังหรณ์ใจไงไม่รู้ว่ามันแม่พวกเชลซีแมนยูเขาบอกว่าของปลอมหรือเปล่า รู้สึกตึงหงิดตึงหงิดใจละเพราะว่าหนึ่ง speed การเข้าหาบอลของนูเนสน่าจะช้ากว่าเด็ก academy ของลิเวอร์พูลเยอะเลยนะครับนี่คือการครองบอล cross การทำ one two การทำบอลจังหวะเดียวครับผม ความสามารถเฉพาะตัวครับผมแต่ไม่เป็นไรครับกองหน้าเราซื้อมายิง เราไม่ได้ซื้อมาเล่นบอลสวยงามพวกนักตัว แปดสิบ ล้านปอนด์นี่น่ากลัวนะ จริง น่ากลัวว่าจะแป๊กแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราแฟนลิเวอร์พูลเราเอาใจช่วยครับผมอ่ะพูดถึงเรื่องคืนนี้ดีกว่า ผมบอกเลยนะว่าสองทุ่มวันนี้บอลมันอยากจะบอกแฟนแมนยูไว้ว่า บอลมันคนละชั้น บอลมันคนละตีนกันแล้วตัวเนี้ยแต่ลิเวอร์พูลคงจะยิงไม่เยอะครับผม บอลสกอร์สูงแน่นอน แต่อาจจะถนอมน้ำใจเด็กๆเขาไว้ฝากบอกแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ